อะไร
เราเพราะว่าโยธาไม่ค่อยอยู่ห้อง
เขาเข้าหรือเปล่าโยธา
ไม่รู้ครับ ไม่บอกฟังเรา ผมไม่รู้นะแล้วแบบลงมา
ต้องเข้าสิเพราะจับ
โอ้ย
ก็แล้วแต่คน
กูขอใจดีไม่เป็นความโลกพี่ชายไม่พอแล้วแบบนั้นสิเลยครับมีใครจะมาด่านะ เรารู้แล้ว อะไรแบบนั้นเนี่ยข้าวบอกข้าวหมู นะ ไม่ไป
ไม่มีเพื่อน
มือนี้
เพราะมันต้องเป็นโยธาอยู่ในสายรหัส
เดี๋ยวฉันแนะนำตัวได้เลยนะคะ
ผมกันอยู่ครับ
ได้ลองกับสายรหัสเลยเนาะ
มาแล้ว
จะไม่มาซะเจ้าชายขี่ม้าขาว เจ้าชายวะ ช่วยผู้หญิง กูเดินออกจากห้องน้ำ ถ้ากูไม่ช่วยเด็ก กูก็เห็นเว้ย แบบนี้
เราก็แซวเลย
คนอย่างมึงอะสนใจใครไหนนะ
แล้วที่รหัสของน้องนะคะคือพี่แพรวนะคะรองประธานปีที่สองของเราเอง
อีเรา แต่ด้านเหรอ มาละ กูชอบมากใส่นี้ตลอด ส่งต่อ
ไม่ได้สาระเรายากใช่ไหมครับ
รอไงรอตัวเป้ง รอตัวเป้ง
มาแล้ว
นี่มาแล้วไงมาแล้ว
หรือจะดวงแข็งไม่พอ โอ้ย เวอร์นะ
แล้วไหม
ขอบคุณครับพี่
ชื่อแซมนะอยู่ไอ
ผมอยู่เจครับชื่อกัน
อ๋อคือ
แล้วตัวเองนะ
น้องเขาจับลงสายเลย
ส่วนพวกที่เนี่ยตัวแม่นะ
ขอบคุณครับพี่
โคตรเชื่อเลยว่าเด็กวิทย์วะเดินเข้าไป
ว่าแต่ไอ้นี่ผมมาอะไรอ่ะ
เป็นคอนเทนต์ โอ้ยดีมาเนี่ยมันก็ขอแล้ว
โอ้โหเร็วนี่
แล้วมึงไปไหนต่อเนี่ย
ไม่รู้อะแล้วไปด้วยครับ
มึงเลยได้ปะ
ได้ครับ
เออกลับละ
ทิ้งเลย
ตอนแรกเนี่ยกูไปรอดูสายร้านใหม่ หวยไม่ออกอ่ะเกลียดหรอ
เดี๋ยวนะ
ไปละเจอกัน
วันนี้ครับพี่
ไปไปไป
ไปพี่
ยิ้มน่ารักมาก
มายัง มายัง
ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าไปตรงนู้นมึงห้ามยิ้มนะ
อืม
ทำไมอ่ะ ก็กูห่วง
อืม
หน้า
อืม
กูอยากจะเก็บไว้ดูคนเดียว
เออรู้แล้ว
พี่อาร์ข้างรัก
จ้า
จะไม่ได้
ว้ายมาแล้ว
หายใจ
จะเรียก
มาแล้ว มาแล้ว
หล่อมาก
ชื่อโยธาเรียนโยธา
ชื่อโยธาเรียนโยธา
ชื่อไฟฟ้าชื่อไฟฟ้า
เอานี่ไงเห็นหน้าไปละ
ชื่อโยธา
ของโยธานะคะคือ0775
น้องออกแล้ว โทษโทษลูก
confirm
สายรหัสเทวดา นี่ สายรหัสเทวดา นี่ ด้วย
งง
ขอก่อนนะ
แล้วคนที่แบบเป็น introvert อ่ะ
ตอนปีที่ก็งงนะไว้จุดเปลี่ยนได้นะ
สายรหัสเทวดา
นี่
จิ้มลิ้มจังวะ
เวลา เป็นอะไรพี่คิดไหม
นี่เหมือนโชว์นะ
โดนใจหรือเปล่าทรง
เชียร์เพื่อนเหมือนกันนะ
ก็อาจจะเป็น feel ว่าอยากให้แบบพี่มีเพื่อนบ้างหรือเปล่า
เฮ้ยมันมีเสียงหัวใจเต้นเมื่อกี้
สงสัยใครรู้
อย่ามองแล้วนี่มันเจอนะอย่ามองมันหัวหน้าแบบนี้เว้ยผมไม่ชอบใครมองนะ
เอา
โอ้โหทำไมวะ
หามา เอ้า
หารสิบ
ถ้ากิจกรรมเสร็จแล้วกลับเลยดีกว่าเฮ้ยกูว่ากลับได้นะแต่ว่าเดี๋ยวกูกลับนะพี่หาจะลงข่าว
น้องก็
งั้นกูกลับเลย
สายรหัส
พี่กูกลับละ
พี่เบล
เฮ้ย นี่มันสมาคมมนุษย์ไม่ได้นี่ว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่จะพาดูแลมาเองนะครับ ไม่อยากมีข้าวเดียว
อย่าบอกนะ ว่า
พี่ว่า
พี่เขาปีหนึ่งเรียน
พี่ เดี๋ยวกูเนี่ย เห็นปะกูบอกมึงแล้วไม่มีใครมาหาแปลกมึงหรอกอารมณ์ของปอกนี่
ที่มันนี่เนี่ยเรียกเคยถูกเลยลูก
นี่ มีคนนะ
มุกเก่ามาก แต่ชอบนะคะเอาอีก
อารมณ์พูดไม่มีอ่ะ
อ๋อทำไมอ่ะกันเคยได้ยินเหรอ
อ๋ออะไรวะ
เนี่ยลูกยืดพวกเอาละเดี๋ยวโล่ง ก็พูดได้ ผ่านแล้วขายังสั่นเลย
ถามจริง นั่งกับ
ไม่สั่นเว้ย
เขามีไฟ
นายกันยุคนเกียรโรจน์เชิญครับ
ไอ้หู มึงทำได้
อะไรนะ
ไอ้หู
ไอ้หนูหรือเปล่า
สู้สู้
มึงไอ้เด็กพวกนี้มันตลกจังวะ
ไฟฟ้า
เพื่อนก็เดินถามอะไรคล้ายๆกันเลยเนาะ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวเองให้พวกอาจารย์รู้จักหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมกันยุคนเจรโรจน์ครับ
น่ารักอ่ะ
ชื่อเล่นชื่อกันซึ่งมาจากคำนำหน้าของชื่อจริงครับผมแล้วก็ เผื่ออาจารย์ยังไม่รู้นะครับ การยุคนเราสังฆครับ
อ๋อเหมือนตอน
ปีที่แล้วอาจารย์บอกว่ามีคนชื่อแปลกๆเหมือนกับผมเลยโอ้โห พวกเราเป็นตำนานวิศวะจริง ยินดีที่รู้จักครับศิษย์น้อง ยินดีครับศิษย์พี่
เอางี้นะ เอางี้นะ เอากินรู้สึกว่า ทั้งอา ดีหรือว่าลงไปเคาะห้องเพื่อน ลงไปเคาะห้องไฟฟ้า อ๋อมาพอดี
เยอะวะมาก
ดี
ฉันกูไปละ รู้ละติดมึงปีหน้ากูไม่ประกาศด้วยหรอ ในกลุ่มไลน์ไง ถ้าสนใจเรื่องอะไรมีมาหนึ่ง มึงอะไรสนใจเรื่องเยอะเข้ามาแล้ว
ก็จูเนียร์เล่นหมอ
แปลว่าอะไร ชอบใส่
ยังไง
มาก
นอนด้วย
ไอ้การมันติดไฟไม่ได้ก็เลย ฝากไว้นะ แล้วทำไมเราติดไฟไม่ได้ เรื่องมันยาวอะ แต่ถ้าเราเปิดไฟไม่ได้ไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวกูไปนอน
ไร เอโยทามกลับห้องคืนนี้นอนเตียงมาได้ เหนื่อย ร้อนด้วยนอนได้ไหม
ไม่เป็นไรกูเป็นงานลมดา
นี่ งั้น
แรงมันแรง
ฝ่ายหูนะ
ไอ้หู
ได้
จริงนะ
ตามสบายครับ มันต้องอยู่กับหมอเขาชื่อใช่ไหมโอ้ยมันสนใจเรื่องนี้ได้ไหนอะ แล้วมันอยู่ไหนอะกลับบ้าน คือเรื่องมันยาวออกทำไมมันนอนปิดไฟไม่ได้ ช่างมันไม่ต้องไปสนใจหรอกนอน
ไฟฟ้าเรื่องยาว
เดี๋ยวกูนอนอยู่ดีกว่าเกรงใจโยธานะไม่ต้องไปเกรงใจมันหรอกมันไม่กลับมาวันนี้แล้วนี่คือกูต้องเปิดไฟห้องหรือว่าเปิดแค่ไฟห้อง
เปิดแค่โคมพอแล้ว
แน่ใจนะโอเค
โอ๊ย
น่ารักมากเลยอ่ะ จู่แบบ
โอเคใช่ปะ
เคเสียงอ่อน
มามึงฝันดีนะ
โอเคแบบไม่โอเค
ก็เกรงใจเพื่อนแหละเนาะเจอกันแบบว่าครั้ง
ไม่ใช่ว่าเขากลับมาตอนคืนหรอ
แรก เธอหนู
ขออนุญาตให้ความมืดมน
นี่คุณความมืดมน
ตั้งชื่อให้เขาอีก
จ้าหนูเป็นแสงอาทิตย์อะเนาะ
ก็อย่างนี้มันยังดู
เอาหน้าอย่างมันก็มีไฟ
เขาจะมาหลอกเหรอ
แต่ว่ามันยังมืดอยู่อะน้องก็จะฝัน
อ่านเขาก็อยู่กับนี่มาหลายมาคืนสองคืนแล้ว
กลับมาแน่เลยนั่นไง
กลับบ้านกลับบ้าน
วะกลับบ้านไม่ได้ เมาก็เลยเมา
เมา feel เมา
แล้วก็นอนบนเตียงตัวเอง เมา เมาไหม
เราไม่รู้เลยว่ามีคนนอนอยู่
คิดว่าเป็นหมอนข้างเหรอ
รู้ค่ะ
บิน
อะไรวะ
คิดว่าเป็นไฟฟ้าเปล่า
ตกใจ
ไม่คิด
ฝันร้าย ร้องไห้
กลัว
ฝันร้าย
เขาอยู่ที่มืด
อ๋อเขาจะฝันร้าย
เขาไม่ได้เมาแค่เหนื่อย
เริ่มเลย
จำได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยน้อยลูกเราต้องเขินกันสุดชีวิตแน่นอน
ใช่ เอาอย่างนั้นเลย
ฝันร้าย
ที่
แดง
เสียง
ที่ขึ้นมาทำให้ฉันได้รู้ใจว่ารักคืออะไร